ธุเลยค่ะ
ทำไม
สายใยที่ดี
อ่ะ
คือหลวงปู่
อ้าวมีความเชื่อแล้วก็จบแล้ว หลวงตาถึงไม่ไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้ใช่ว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนี่ยค่ะ
ใครชวนหลวงตาไม่ไป ไม่ไปบางคนโอ้พยายาม จะให้หลวงตาไปเจอคนโน้นคนนี้หลวงไม่ไปไม่ไป
พูดถึงเรื่องความเชื่อเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้แต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าถ้าหนูเชื่อและหนูลองมาหลายวิธีแล้วมันยังไม่ได้ดีสักทีวันนี้ลองเปิดใจเชื่อหลวงตาหลวงตาการันตีได้ไหมคะว่าแบบโอ้เห็นผลแน่ๆเลยต้องทำยังไงบ้าง
ไม่ได้ฮะ นึกถึงท่านบ่อยๆสวดมนต์ก็นึก
นึกถึงท่านบ่อยๆให้ได้
อธิษฐานก็นึก จะนอนก็นึก
อาบน้ำ
จะกินข้าวก็นึกจะอาบน้ำก็นึก
นั่งรถ
จะคุยกับผัวก็นึก
ค่ะทำงานก็
นึก
ด่าเพื่อนละฮะ
นึก
หลวงปู่หนูขอด่ามันนิดนึง
นึก ขอผิดศีล มุสา ก็นึก
ก็เหมือน งั้นก็หลวงตากำลังจะสอนให้พวกหนูเนี่ยสร้างสายใยคือหาเรื่องคุยกับท่านไปในทุกเรื่องเรื่อยๆทุกเรื่องที่เราจะทำ
ถูก ถูก
แค่นี้เลยได้แน่ๆแสดงว่าการเข้าถึงหลวงปู่แสดงก็แปลว่าไม่ลืมหลวงปู่นี่คือเข้าถึงละ
ถูก ถูก ถูก
ส่วนจะได้บารมีจากหลวงปู่มาไหมนั้นก็คือขึ้นอยู่ว่าเรื่องที่หนูขอเป็นประโยชน์ไหม
มันมีความรู้สึกเรานึกบ่อยๆเนี่ย ท่านไม่ไปไหนนะ ความรู้สึกเราจะรู้นะท่านไม่ไปไหนเพราะว่า เรานึกถึงท่าน
ค่ะ
หลายหลายสิบปีอะ ตั้งแต่เจอ เวลาเรานอนที่ไหนเราก็กำหนดไปที่ท่านล่ะ
ค่ะ
ไปนั่งสมาธิที่หน้าท่านนั่นนะ ประมาณเนี้ย
จาก